สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่องโน Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการ์ดสกาเลตของเกมเศรษฐีเซิร์ฟเกาหลีนะครับผม การ์ดนี้ผมก็หมดไป ห้าร้อย เพชรนะ โดยผมใช้ ของดองนะครับ แล้วก็ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเอาลูกอมดาวมาสุ่มนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้เพชรเยอะแยะนะครับ สำหรับอีเวนต์การ์ด สกาเลตเนี่ย เรามาดู skill ของนางนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับผม เมื่อก่อสร้างนะครับ โอกาส เจ็ดสิบเปอร์จ่ายค่าก่อสร้างคูณ สิบ นะครับ เพื่ออัปเกรดเป็น landmark นะ ส่วนอีกอีก skill หนึ่งนะครับผม เมื่อตก landmark หรืออัปเกรด landmark นะครับ โอกาส เจ็ดสิบเปอร์จะเรียกทหารไพ่โพแดงออกมานะครับ ทหารไพ่โพแดงเนี่ย ถ้าไปตกพื้นที่ว่างนะครับ ก็จะอัปเกรดเป็น landmark ให้เรานะ แต่ถ้าไปตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ก็จะป้ายสี สอง turn นะครับผม ส่วน skill ที่สองนะครับ เริ่ม turn จะได้รับ Marble นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เปอร์นะ แล้วก็จะได้รับค่าก่อสร้างคืนนะครับอของพื้นที่ของเราทั้งหมดนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนอีก skill หนึ่งนะ เมื่อตก landmark ของเรานะครับ โอกาส หกสิบ เปอร์นะครับ จะสาปฝ่ายตรงข้ามให้เป็นหุ่นไล่กา เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับ หมวกไทเทเนียมนะ jetpack สร้างโล่แปน teleport แล้วก็รองเท้าป้ายสีนะครับไป เราลองกันเล่นกันนะครับ ดูซิว่า มันจะ <laughs> คุ้มค่ากับเราที่ปิดมาฟรีไหมนะ มา เจอกับลูเซีย
주사 를 던질 순서를 정 합니다.
บกนะครับผม
턴이에요. 제 일 먼저 시작 하세 요.
โอ้ถอยก่อนนะครับ คือผมปิดแค่การ์ดนะ ไม่ได้
도시를 건설해 보세 요.
อัญมณีของมันนะครับ
My turn.
อัญญอัญมณีของมันเนี่ย ก็ถ้าตก landmark เนี่ย โอกาส ห้าสิบเปอร์จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามอ่ะ ทอยเต๋าไวสามเท่านะครับ
이
เขาใส่แล้วมามั่ง โอ้ ใส่โดนราชาก่อล้างบัตรเชิญมา เอามาในสายล้มนะครับ ลูเซียนบกเนี่ยมันสายล้มเนาะ มับ
My turn.
อ่า เรียกลูกเทพออกมายังเนี่ย น่า เมื่อก่อสร้างนะครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ เมื่ออัปเกรด landmark ก็จะ อ่า มีโอกาสเจ็ดสิบเปอร์เรียกลูกเทพออกมา เรียกมาแล้วตอนเนี้ย เราเบิ้ลสีก่อน ปั๊บ อ่า ลูกเทพเราไปตกพื้นที่ว่างนะครับ เห็นไหม ไปตกพื้นที่ว่าง อัปเกรด landmark ให้เราเลย ปั๊บนะ
건물을 선택할 수 있어 요.
เออล้อมปั๊บ โอ้โห แต่โดนราชาก่อล้างของลูเซียนบกออกดีมากๆเลยนะ ไป ปั๊บ อือหือ สร้างแลนด์มาร์กไหมอ่าลูกเทพออกมา ออกมาเปล่าเนี่ย ลูกเทพเราไม่ออกมานะ แต่ว่าสร้างแลนด์มาร์ก อ่าเจ็ดเปอร์ออกดีอยู่นะ เอาไง คิดนานนะครับ คิดนาน เฮ้ย ลงคุกไปเลย คิดนานเป็นไงล่ะ ไปลูก เบิร์นสองไว้ งาม อืม ฟับ อ่า skill teleport ออกนะครับ skill teleport ออกปั๊บ เดี๋ยวเราจะไปตก landmark ของเรานะครับ เพื่อจะช็อตเขาไง ช็อตไหมเอ้ย ไม่ใช่ช็อต <laughs> สาบเขาเป็นหุ่นไลกานะ สาบเขาเป็นหุ่นไลกาแล้ว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะป้ายสีกันละ เพื่อจะจบ จบวิกนะครับ อ่า ลูกเทพเราไปตกพื้นที่ว่างนะครับ ไปตกพื้นที่ว่างนะ เดี๋ยวเราป้ายสีก่อน
원하는 도시를 선 택하세요.
ป้ายอ้าว ไม่ออกเหรอ เดี๋ยวเราไปนี่ ปั๊บ ปั๊บ ป้ายสีนะครับ ป้ายสีปั๊บ
원하 는 도시를 선택하세 요.
แล้วเราก็มานี่ เจ็ดเราออกนะครับ เจ็ดเราออก
방어 카드 를 사용할까 요?
ปั๊บ เอา อ๋อ มันต้องจ่ายค่าผ่านทางก่อน
이럴 수 가.
แล้วก็ป้ายสี เรียบร้อย คือถ้าสาบเขาเป็นหุ่นไลกาเนี่ย skill ไอ้พวกกันมงกันวิกอะไรเขาเนี่ย จะไม่แสดงผลนะครับ skill กันป้ายสีอะไรด้วย จะไม่แสดงผลนะมา เจอกับสเตลล่านะครับ โอ้โห
주사 에 던질 두 번을 정합니다.
สายดูดทั้งนั้น โอ้
거대한 도시를 건설해보 세요.
ไม่ใช่สายดูดดิสายเปิดโอลิมปิกนะครับ แล้วก็มาในหมัดด้วยนะ โอ้โห ทั้งหมัดทั้งเชิญ <laughs> จะรอดไหมเนี่ยเรา
십이.
เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเขามีกันวิกป่ะ
랜드마크
อืม ไม่มีกันวิกนะครับ เขามีกันหุ่นไลกาไหมเนี่ย อันนี้ออฟอะไรเนี่ย ป้องกันเหรอ เฮ้ย ออฟมุนหลุม น่าจะเป็นออฟมุนหลุมเขาเขาไม่มีออฟ อ่า กันหมวก กันหุ่นไลกานะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเจอเรา เดี๋ยวเจอเรา เจอเราช็อต หรือไม่เราก็ชิงจบวิ่งเลยดีกว่า อยู่นานไม่ได้นะครับ อยู่นานเดี๋ยวอาจจะหลับได้เราอะ อื้อหือ สร้างโคมกันขนาดนั้น ร้อยห้าไปแล้ว อือหือ โดดโคตรดี อ้าวอ้าวเล่นอยู่คนเดียวอะ ไปลูก อย่าลงคุกนะเออ
지하철
ตรงนี้แล้วกันมับ สร้าง สวยงาม ลูกเทพออกมาไหมอ่า teleport เราออกนะครับ teleport เราออกปั๊บลูกเทพเราออกมานะครับลูกเทพเราตกพื้นที่ว่างนะครับสร้าง land เลยปั๊บเดี๋ยวเราลงนี้ สร้างเข้าไป ปั๊บ ลูกเทพเราออกมาไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ปั๊บ สวยงามคู่สร้างกระจายเลยเรา เออ ถอยห้าได้ไหมอ่ะ เฮ้ยออกสาม เวรกรรมแล้วปลายสีวิธีนึงเอ้ยปลายสีอีกเออเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปปลายสีเลยดีกว่า ถ้าปลายสีติดปั๊บเดี๋ยวเราก็ เอ้ยโจมตีวิธีนึงเออยึดเมืองยึดเมืองอ๋อ เรามีออฟนะครับออฟยึดเมืองนะครับออฟยึดเมืองปลายสีวิธีนึงมับโอ้โห เฮ้ย one turn โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง one turn เลยนะ อีกสักตาดิ มา <laughs> เจอกับมีน่านะ นี่แหละ
주사위 던질 수 를 정합 니 다.
อันตรายก็มีหน้านี่แหละ
제 차례네요.
มีหน้ามาสายอะไรโอ้หมวกหุ่นไลกาโอ้ยรองเท้านะครับรองเท้า รองเท้าใหม่ด้วย
이
รองเท้าไอ้เนี่ย รองเท้าแลนด์มาร์กนะครับ
십이
เราจะป้ายสีลำบากนะถ้าเราไปตกเนี่ย คือไปตกแถบแถบสีเขาเนี่ยเราจะป้ายสีไม่ได้นะครับ ซื้อซื้อต่อเมืองได้แต่ว่าเรา เราจะป้ายสีไม่ได้ไง เจ็ตพง jetpack อะไรก็จะไม่ยกเว้นนะครับ นี่แหละตัวนี้ที่น่ากลัวนะ อืมโอ้โห โอ้โห พวกวางแถบสีไปละเอ้ยไปไปลูก
십이
เรา ไปตรงนี้ก่อนมับ ปั๊บอืมสร้างแลนด์ไปก่อนนะครับติดดีอยู่นะ เอ่อ เคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายปั๊บ เออสร้างแลนด์นะครับตอนนี้เหมือนเขาจะปลุกแล้วเดี๋ยวเรา ปั๊บ อีกทีนึง ปั๊บเออปลุกก็ปลุกไปเลย <laughs> ไหนๆก็ไหนๆละ เออ หลอม land ไปเลยปั๊บ เอ้ย โอ้โหดีนะ turn สองได้ เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้าเราเดี๋ยวนะ ลงตรงนี้ก่อนปั๊บปั๊บอืม teleport ออกไหม teleport ออกไหม teleport ออกโอ้โหสวยงามสวยงาม teleport ออก ปั๊บ เออจบ one turn ไปเลยเรียบร้อย โอเคนะครับผมสำหรับการ์ดสกาเลตนะครับผมโอ้ยมันก็โหดอยู่นะ เออ เฮ้ยตอนแรกผมคิดว่าไม่โหดมันก็พอเล่นได้อยู่นะ เราเล่นแค่นี้แหละเดี๋ยวเล่นต่อไปแพ้ไงอ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้การ์ดนี้มาไว้เล่นกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วบ๊ายบาย